ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับ วันนี้ก็พบกับเราเหมือนเดิมครับ ไปครับรถเสียแขกครับผม อ่าคันนี้เครื่องสามยี่นะ นิชาพรครับมีรถสามคันนะส่งมาวิ่ง สองคันก่อนแต่ ตอนเช้ามาได้เที่ยวเดียวครับไปทำธุระเขาบอก เลยเหลือคันเดียวครับอีกคันหนึ่งเกียร์ยังไม่เสร็จนะ ครับเครื่องสามยี่แล้วครับเครื่องแรงนะคันนี้ รอดูคันต่อไปนะครับผม ครับนี่คันหนึ่งครับ รถ ขับโดยเม่นปตทนะ มากับฝุ่นตลอดนะครับ เครื่องสองเจ็ดศูนย์นะคันนี้ เครื่องสองเจ็ดศูนย์ ช่วงล่าง ช่วงล่างเดี๋ยวดูก่อนช่วงล่างอะไร อ่าช่วงล่างเด็กก้าแล้วครับ อ่าช่วงล่างของมันเลย อ่า สวยครับคันนี้ซื้อมาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าหรือเปล่านะจำไม่ได้ครับตอนนั้น ซื้อมาพร้อมๆกับไอ้ Rocky คันนั้นเลยครับ ขับโดยเม่นปตทครับอ่าชื่อนี้ อยากรู้จักครับ เสี่ยเม่นปตท ไปแล้วครับ แกอีตันนะกลับรอบมาด้วยครับ มาแล้วครับหัวลายพาเพลินนะ เจ้าหัวลายพาเพลินเรามาแล้วครับ เอ๊ะทำไมรถมาช้าครับรอบนี้ ดังทั้งคันเลยรถ เคซี่บัสไทยแลนด์ครับ รถที่มาวิ่งนี่มันไม่มีเครื่องเดิมสักคันเลยนะครับผม เดิมๆหายากจัดครับ เดี๋ยวนี้ครับ คันนี้เกียร์รอบช้าจัดครับ โอ้โห โอ้สั่นเลยครับตะกี้นี้ คันนี้จูนโดยช่างเอดีเซลนะ ท่านผู้ชม ครับ ศิษย์หลวงพ่อโสธรนะครับผม คนเมืองนนท์นะครับเป็นคนเมืองนนท์แต่ได้ศรีภรรยาอยู่ สักแก้วครับผม สิบเก้า ชอบจัดเลยครับคันนี้นิ่งครับ เครื่อง หก เอช ไอ เทอร์โบ ปั๊มใหญ่คัสสิบห้า นะสองหกศูนย์ครับผม มาแล้วครับเฮียอาร์มครับแม่ ตามหามานานครับคันนี้ ไม่ท่านไม่ทราบว่าท่านไปลำจากที่ไหนมานะครับเฮียอาร์มนี่ เฮียอาร์มสายกันนะครับ กันหน้าครับผมไม่ใช่อะไรนะครับกันหน้า คันนี้ขับรถ slowly จัดนะ ชีวิตนี้คือไม่รีบครับ เพลินครับเพลิน อ่า เครื่องไม่เดิมอีกนะครับคันนี้ไม่มีเครื่องเดิมก็บอกแล้วว่าที่นี่ไม่มีเครื่องเดิมครับ เครื่อง หก บี จี รหัสขีดสี่ครับผม สองร้อย สามสิบแรงครับผม กับเฮียอาร์มของเรา น่ายิ้มแฉ่ง <laughs> อารมณ์ดีครับวันนี้อารมณ์ดีทุกวันเลยครับผมขับรถเนี่ย ดังจะบวมอ่ะ เฮียอาร์มครับผม นะ ถอยได้แค่นี้ปะยัน นะครับแซวๆกันไปครับผมสนุกสนานนะ กับทีมงานสอสวนปาล์ม หรือประธานชานนท์นะครับผม ทีมงานนี้เขาสติกเกอร์เต็มไปหมดเลยครับ นี่เฮียอาร์มนะครับ เฮียอาร์มคนนี้ เฮียอาร์มสายกันนะครับผม <laughs> นี่มาต่อที่สองเจ็ดศูนย์ครับผม สองเจ็ดศูนย์วันนี้มาใหม่ครับ ต่อกันยาวๆเลยครับ วันนี้ จะรันคลิปให้ได้สิบนาทีครับ จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ใจเราก็อยากได้อีกรอบนึงครับ แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมวิ่งเหนื่อยครับพักผ่อน มาครับอันนี้ทีมงาน พี่เก่งเขา มาครับมาจากสักแก้วนะ สองเจ็ดศูนย์ คันนี้เดิมๆเลยครับ นี่มีคันนี้นะมีคันนี้ครับที่เดิมๆสุดๆแล้วครับ นี่สองเจ็ดศูนย์มันรถมาตรฐานแล้วครับไม่ต้องเป็นห่วงครับ ประเสริฐครับน่าจะซื้อมาจากร้านประเสริฐนะคันนี้ ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าครับ ดูแค่ชื่อก็รู้แล้วครับว่าศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนนะครับ สองเจ็ด F X Z สองเจ็ดศูนย์ ยูโรสองครับผม จะเหนื่อยกันแล้วครับเริ่มจะล้าแล้วครับนี่ก็หกโมงกว่าแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปครับ เอามาอีกคันหนึ่งครับยังไม่ไป มา มาแล้วครับ Rocky เครื่องแฝง หาคำว่าเดิมไม่มีครับจากที่นี่อ่าไป ชมกันยาวๆครับท่านผู้ชม เสียงคังมาแต่ไกลแล้วครับแหมแบกมาด้วยครับเที่ยวสุดท้ายหรือเปล่านะ แหมต้องสั่งแต่ด่วนบ้านโป่งแล้วครับ ถ้าเป็นท่อก็ต้องหะมาปูชลบุรีนะเขาบอกมาแล้ว รอบช้าจัดเลยครับคันนี้ แต่ก็ใส่มาไม่น้อยเหมือนกันครับ แม่สติ๊กเกอร์เต็มไปหมดเลยครับอ่านไม่อ่านไม่หมดครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าเสาหลักของหลังคาบ้านนะไม่ไม่ใช่ครับผมเสาหลักของบ้านครับอืม คันนี้จูนาช่างโยครับผมไม่ใช่ช่างโยเมืองกาญนะครับผมช่างโยสักแก้วอลันนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้ว่าแรงหรือเปล่านะ แรงไม่แรงไม่รู้ครับแต่ควันออกเยอะมากครับ แต่เราไม่ชอบควันอย่างเดียวครับรถ รถละช่างไหนก็แรงเหมือนกันครับผมอยู่ที่คนขับล้วนๆเลยครับ ถ้าคนขับ ไม่ ไม่เบาข้อเท้าครับ รับรองครับ กินเสด็จเหมือนกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวลากันไปคลิปนี้ครับผมท่านผู้ชม สวัสดีครับ